พบกับรายการใหม่ Garmin Clinic by GIS ครับ รายการใหม่ที่จะมามอบความรู้เรื่องการใช้งานฟีเจอร์ของนาฬิกา Garmin นะครับ แบบทุกซอกทุกมุมรู้ลึกแล้วก็รู้จริง เพราะว่าเราคือ GIS ตัวจริงเรื่อง Garmin ครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 2 ใน EP นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของตัว Sleep Coach Sleep Coach เนี่ยจะเป็นตัวช่วยหนึ่งเลยที่จะแนะนำการนอนของคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ว่าเราเนี่ยควรจะนอนให้ครบอย่างน้อยกี่ชั่วโมง จะรวบรวมเอาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นโหลดของการฝึกซ้อม ค่าสถานะ HRV ประวัติการนอน 7 วันที่ผ่านมาของคุณ การงีบหลับในแต่ละวัน เอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมารวมกันแล้วก็ไปคำนวณร่วมกับช่วงอายุในแต่ละช่วงวัยเลย ซึ่งข้อมูลปริมาณในการนอนหลับที่เราจะได้รับก็จะมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น และเหมาะสมมากขึ้นในแต่ละช่วงวัยนั่นเอง
ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม TikTok Alive.store และติดตาม Facebook Garmin by GIS นะครับ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆ เสิร์ฟให้กับลูกค้า GIS ทุกๆ คนนะครับผม ในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ